สามไม่ไหวแล้วนะนี่
เต็มกล่องไหมนี่ อ๋อไปไกลเอาไม่เยอะ
ไปไหนพอดีพอดี
สองคันนั่นแกกลับแล้วบ่ ทำไมเห็นแกวิ่งไปฝั่งนู้นอยู่
ไม่รู้เลย ไอ้เอกนี่ไปคันฝั่งโน้นหนึ่งคัน บ้านที่เช่าเลย
ไปฝั่งนู้นนี่
ใช่ไหมใช่ไหม รับตังลูกมาทำไม
<laughs>
ครับ ครับ ตอนนั้น
เวลาเหยียบไปปุ๊บแบบ ไม่มีคลาดอะ ไปเกียร์ก็ เข้าดูกันไป เดี๋ยวไปเหยียบไปดูเด็ก
ก็เปียกให้ ไอ้บอยไปขับคันนั้นน่ะ คันที่
โอ้โห
คัดไม่ดีนะ
อย่า เหนื่อยนะกันนั้น
ขับคันไหนพังคันนั้นบ่
เอาอยู่กับพี่อันเด้เรา ยาก
หมดเมื่อคืนนะวะ
เรียกว่า
แต่ยังโอ้กลับไปที่อ้วกแตกสามรอบดูอยู่บ้านดู
เยอะไหม
เมาจนเย็นน่ะ
กลับไปที่เมียเดี๋ยวขวดตีหัวแม่งตีบ่เมียว่ากินจะอ้วกนี่ว่ะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเมีย
ใครคนขับรถแมคโครบ่
ผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไงแล้ว
ทุ่มหนึ่ง
ฮะ
ทุ่มหนึ่ง
ใครว่า
เขาโทรมาบอกตาตาโทรมาบอกตากู ว่า
นี่เราวิ่งเรื่อยๆแล้วถ้าทุ่มหนึ่งนี่คลานไปแล้วมึงอย่าเหยียบตามตูดกูแม่มึงเหยียบตามตูดกูกูยิ่งเหยียบเลย
<laughs>
นี่กูใหญ่แล้วกูก็ยิ่งเหยียบแล้วเนาะ
นี่เก็บไปเด้อ
มึงอะไรหนูแกไปแล้วเนาะ
นั่งไปแล้วเหรอเจ้า ขยันสองคัน
นู่น
ตีไปแล้ว ไปเลยกี่คัน
แล้วมึงกับกูอยู่นี่เลย
ความดันอะไรเดี๋ยว ขึ้นมอปุ๊บแล้วขึ้นเกียร์หนึ่งเนาะ
กี่โมงอะ
4 โมง
ก็ไปก็ได้ 5:30เอามาไปอีกเที่ยวนึงกลับมาอีกเที่ยวนึงก็พอแล้ว
เองจะมาแล้ว
อัดวิดีโอแล้วนี่เดี๋ยวให้เฮียดูนี่ เสียบอยอู้ อู้อี้
อุ้มงานแล้ว งั้นไปดูไป ถึงแล้ว นอนนอนแล้วฝักเลียดม้อยยัดที่รถเลย เนี่ยเตะอยู่พอมาปักลังน็อตอะไรน็อต เดี๋ยวตานัดดิ่งเร่อัน
โอ้ ต้องเกียร์ ด้วยนะ มีเกียร์มันด้วย
อันนั้นอาตักเยอะว่าอันนั้นเตอ เดินจุมองเนี่ย
โอ้โห
<laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถนะครับ ก็อยู่กับทีมงานนะครับสีประโคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศวันนี้แดดร้อนครับ 4:30แล้วเนี่ยอากาศยังร้อนอยู่เลยครับ โอ้ วิ่งไกลครับวันนี้วิ่งไกลนะ ไปกลับน่าจะโอ้30 โลได้นะไปกลับ ค่อนข้างไกลครับ อ้าวขับเบาๆครับ บอยตีนผีครับออกไปแล้ว ตกเย็นมาเหลือวิ่งแค่2 คันครับ มีเจ้า พี่หลงนะ ของบอยตีนผีครับ กับพี่โปเฟียนะ240นะ ขับโดยปักครับปักดัมซิ่ง เดินไปแล้วครับ คันนี้240แรงม้านะครับโปเฟียคันนี้ หัวใหญ่ดีนะ รุ่นเก่าครับ ขึ้นมาข้างบนเลยพี่น้องเอ้ย เห็น10 ล้อเนี่ยโอ้ ชัดแจ๋วเลยครับอ๋อถอย มาแล้วครับ เจ้าฮิโน่โปเฟีย เมื่อวานรถไอ้บอยตีนผี ล้อหน้าหลุดนะครับด้านซ้าย ก็ไม่เป็นไรมากครับก็เปลี่ยนล้อ ใหม่แล้วก็เปลี่ยนน็อตครับก็กลับมาวิ่งได้ปกตินะ รถของบอยตีนผีครับออกไปแล้วเมื่อวานล้อหลุดครับล้อหน้าฝั่งซ้ายนะ อ่ะ พามาดูพี่โปเฟียครับ กำลังถอยใส่ดินครับ แมคโครแคทครับ320 GC นะ กำลังขุดลูกรังครับใส่ รถ10 ล้อโปเฟียนะ เป็นฮิโน่ครับ240แรงม้าครับ ขนไปไกลนะ ที่บ้านดอนเสียดครับ ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกาครับ โอ้ขึ้นมาข้างบนวิวสวยเด้อพี่น้องเด้อสวยคือเก่าครับ อ้าว เดินตากแดด มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ อยู่กับเจ้าแคทครับ320 GC แมคโครแคทนะไม่ใช่แมวนะพี่น้อง นี่ก็เป็นเจ้าฮีโน่ครับโปรเฟียนะ ไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับ โอ้ บาคองมาแล้วครับ โอ้ สภาพภายในครับ มีแต่ดินครับเต็มเลยเนี่ย โอ้ดับแล้วนะ ปักมันคือดับ เอากุญแจงัดไว้เห็นยังนะ น่ะกุญแจนะ โอ้ เป็นเบรกครับ อ่ะมาดูครับ แคป320ครับ จุดดินนะ ลูกลังครับ โอ้ เดินขึ้นมาถ่ายท่านผู้ชมครับได้ดูนะใกล้ๆเลย โอ้ เป็นไร่มันสำปะหลังครับ ข้างบน ด้านข้าง สวนข้างๆก็จะเป็นยางพาราครับ โอ้ แต่ยางพาราพี่น้องเอ้ย เต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ค่อย มีเวลาครับได้ไป ถ่ายข้างนอกไกลๆสักทีนะ ก็อยู่ละแวก แถวๆนี้แหละ อยู่ที่เดิมครับ ที่เดิมนะกับทีมงานศรีประโคน ทำถนนครับทำถนน เอาดินลูกรังครับไปทำถนนนะ ถนนเป็นเส้น ชัยพรโนนจำปานะครับ ระยะทางก็โอ้ ไกลอยู่นะ 20-30 กิโลครับทำเป็นช่วงๆขยายขอบถนนให้กว้างขึ้นครับ ของทีมงานศรีประโคนก็ น่าจะได้2จุดนะ จุดละประมาณสัก3 กิโลครับแต่ละจุด ขยายขอบถนนครับทางหลวงชนบทครับ ขยายขอบทางนะออกทางละ2 เมตร 50มั้ง ประมาณนี้ครับ2 เมตรถึง2 เมตร 50ครับ อ่ะน่าจะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูน้องปั๊ก ออกตัวเจ้าโปรเฟียกันหน่อย ยืนอยู่ข้างบนครับแดดร้อน ลงทุนมาถ่ายท่านผู้ชมได้ดูครับนี่ ชอบด้วยครับชอบด้วย บ่าวบอมคนมักรถครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถครับ คลิปส่วนมากก็จะเป็นคลิปพวกรถบรรทุกครับ รถแมคโครนะ เครื่องจักรกลนะ โอเคครับน่าจะเต็มแล้ว อ้าว แมคโครส่งสัญญาณบอกแล้วครับว่าเต็มแล้วออกตัวได้ครับที่โปรเฟียครับของ40ไปแล้วครับ หลังจากออกไปก็จะไปรับ อะไรนะ รับบินนะ รับบินเที่ยวครับ รับตั๋ว <laughs> โอ้แดดร้อนแดดร้อน โอ้คุณแจกบินไหมคือ คุณอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ว่า โอ้ส่วนแมคโครฮิตาชิครับ ZX 200นะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนี่ รุ่น3หรือรุ่น1ตัวเดินครับมีปัญหานะ ยังไม่ซ่อมเลยครับถอดออกไปแล้ว เอาไปซ่อมอยู่ครับยังไม่มาประกอบใส่นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ